ปัดโธ่ พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ นี่นะ ปาด เบิ่งจ้ะนี่ นี่ สองกอน้อยๆ นี่ นี่ กอนี้ยังบ่ใหญ่นี่ ปฏิโท ปฏิโท ปฏิถัง กะละมังก้นรั่ว เก็บจ้ะเก็บ มาพี่น้อง มาฟ้อนมาลำใส่กัน ถึงจะเป็นดอกเดียวก็มาฟ้อนมาลำใส่กันเด้อจ้า น้อยน้อยจ้า มาจ้า มาลำใส่กันเด้อจ้า ถึงจะเป็นดอกเดียวก็มาจ้า นี่จ้า ดอกแรกแหกหมานเด้อจ้า นี่จ้า เห็นไหม อันนี้จะเป็นขาของเขาเด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ นี่ พี่น้อง งามเลยจ้ะ อ่อนๆ เลย นี่ เบิ่งนี่จ้ะ เบิ่งขาเขาเลยจ้ะ เขาสิเป็นคือดอกกะหล่ำนี่จ้ะ นี่ เห็นบ่ งามบ่จ้ะ งามเนาะ เขาสิคือดอกกะหล่ำ <laughs> กล้องโง่ย งามเนาะ ให้ชื่นให้ชม ให้ชื่นให้ชม ไก่ตา นี่นะ งามเนาะ ว้าว ว้าว ตัดขาเลยจ้ะ ตัดขา เดี๋ยวสิตัดขาให้เบิ่งเด้อ นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ กลีบดอกเขา ก็จะให้เบิ่งขาใกล้ๆ จ้ะ เดี๋ยวให้ตัดขาใกล้ๆ ให้เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ นี่ นี่ นี่คือขาเขาตัดออกแล้วนะ นี่แหละจ้ะ งามบ่จ้ะ งามเนาะ ดอกเดียวก็งาม จะเอาไปทำส้ม ทำแหนม โอ้ย สองดอก เห็นบ่จ้ะ จะไปเก็บใส่กะต่าไปเลย บ่ต้องเก็บใส่กะต่า เก็บใส่ถุง เก็บแล้วจ้า นี่จ้า หนักหลาย นี่กำลังเลย กำลังสิบานใหญ่ รอก่อนเด้อ เดี๋ยวสิมาเก็บ เดี๋ยวจะมาเก็บเด้อจ้า